สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี ทุกคนครับ รวม เก้า อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ระดับตำนานที่น่าจดจำและพลิกโฉมเทคโนโลยี พี ซี ให้ก้าวกระโดด อันแรกเป็น ไอ บี เอ็ม Color Graphic Adapter เป็นการแสดงผลหน้าจอรุ่นบุกเบิกครับที่ ไอ บี เอ็ม ส่งเข้าประกวด ในยุคที่คอมพิวเตอร์กำลังมาใหม่ๆครับ ซึ่งในสมัยนั้นครับจะแสดงภาพได้เพียงแค่สีเดียวผ่านตัวแสดงผลที่เรียกว่า Monochrome Display Adapter หรือว่า เอ็ม ดี เอ อันที่สองเป็น The Microsoft Mouse ถือว่าเป็นเมาส์ตัวแรกที่ถือกำเนิดในปี หนึ่งเก้าแปดสาม กับประโยชน์ของมันที่ช่วยทำให้การใช้งานกับงานเอกสารใน Microsoft Word ได้ง่ายขึ้น Intel แปดศูนย์สามแปดหก Microprocessor เป็น Microprocessor รุ่นที่ สาม ในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดห้า มาพร้อมกับขนาดถึง สามสิบสอง บิต ซึ่งมีข้อดีกว่า Microprocessor รุ่นก่อนหน้านี้ครับ คือสามารถส่งข้อมูลได้เร็วกว่าเดิมถึง สอง เท่า แล้วก็มีรุ่นย่อยออกมาอีกมากมาย ต่อมาเป็น Sound Blaster Sound Card ก็เริ่มมีการขยับขยายพัฒนากันมากขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งาน โดยผู้บุกเบิกรายแรกในเรื่องเสียงก็คือ Adlib ในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ต่อมาเป็น ซี ดี ROM ครับ หลายๆคนคงรู้จักกันดีอยู่แล้ว เพราะมันมาพร้อมกับความสามารถอ่านบันทึกข้อมูลได้มากกว่า เร็วกว่าและไม่จำกัดรูปแบบจะเป็นภาพเสียงตัวอักษร ซี ดี ROM ตัวนี้สามารถทำได้หมด สาม ดี เอฟ เอ็กซ์ Graphic Card เป็นการ์ดที่รองรับภาพกราฟิก สาม ดี บนเครื่องเกมหรือว่า Home Computer ครับ ต่อมาเป็น ยู เอส บี ชื่อเต็มๆก็คือ Universal Serial Bus กับคุณสมบัติที่สามารถรองรับกับอุปกรณ์ได้แทบทุกชนิด Flat Panel Display ช่วยให้การแสดงผลของภาพทำได้เต็มที่ เห็นจนความตื้นลึกได้อย่างชัดเจน แล้วก็ปิดท้ายด้วย Solid State Drive หรือว่า เอส เอส ดี ซึ่งเป็นฮาร์ดดิสก์อีกรูปแบบหนึ่งที่มีการทำงานโดยใช้ชิปที่อยู่ในฮาร์ดดิสก์แทนจานหมุนแบบสมัยก่อนครับ คุณสมบัติเพื่อนๆก็พอรู้กันดีอยู่แล้ว เพื่อนๆว่าอันไหนเจ๋งที่สุดครับ กด Subscribe NotebookSPEC ใน YouTube แล้วเข้ามาบอกกัน สวัสดีครับ